เธอเคยบอกรักฉันที่สุดรักฉันที่สุดให้ได้ทุกอย่างแค่อยากให้เธอพิสูจน์ให้เธอพิสูจน์ให้ได้หรือเปล่ามองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืน
มองมองตาแล้วให้กลืนสิ่งที่เธอทำในคืนนั้นผมไม่ลืมอยู่กับยังทิพย์รับรองเธอได้ลืมแฟนเก่าเธอมากระซิบบอกว่าอยากจะได้คืน
ก็รู้ว่ามันไม่ดีและเธอจะดูไปทำไม ก็รู้ว่ามันไม่ดีขอผู้ชายเจ้าชู้ต้องทำใจกลั้นใจอีกนิดมันไม่มีพิษเธออย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่ดีมั่นใจอีกนิดเธออย่าเพิ่งทริปลองดูสักนิดถ้าจะให้ดีมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืน
Pussy money weed, pussy money weed, you know what I need. ผมมีทั้งบ้านผมมีทั้งรถ but damn I need more. สองเดือนได้ห้าแสน so I don't need your มันไม่จำเป็นต้องมี plan ขอแค่ beat พอเหมือนเอามีดมากรีดคอ ก็ยังเบลอๆอยู่แบบเนี้ยเขาไม่ได้สร้างให้กูเป็นกูเขาแค่มาเจอกูแบบเนี้ยเมียมึงตอนเผลอก็ขอเบอร์กูแบบเนี้ยทำตัวตีเสมอเดี๋ยวมึงได้เจอกูไอ้เหี้ยแม่งน้ำคานพูดมากไปบอกแล้วไงแม่งน้ำคานแม่งโคตรน้ำคานใช่แม่งน้ำคานพูดมากไปบอกแล้วไงแม่งน้ำคาน
มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนมองตาแล้วกลืนไม่ต้องคายจริงแค่มองตาแล้วกลืน
มาสแตงพี่สิบล้านน้องยังต้องการอะไรอีกจ๊ะเงินพี่มหาศาลน้องยังต้องการอะไรอีกล่ะ I'm superstar ถ้าไม่ใช่วันนี้ต้องชาติหน้ารถตัวขนาดนี้รีบคว้าโอกาสเอาไว้ดีกว่า
หากน้องจะมองหาผู้ชายคนเดียวที่เป็นที่สุดอย่าบอกได้คำเดียวระดับพี่มหาบุรุษ
อ่ะถึงเวลาแล้วเธอไม่ต้องเขินไม่ต้องอายถ้าสาวอื่นเข้าไปแดกแล้วเธออย่ามาเสียดาย
แม่งน้ำคานพูดมากไปบอกแล้วไงแม่งน้ำคานแม่งโคตรน้ำคานใช่แม่งน้ำคานพูดมากไปบอกแล้วไงแม่งน้ำคาน
มองตาแล้วกลืนมองต ตาแล้วกลืน ถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืน มองตาแล้วกลืน มองตาแล้วกลืน ไม่ต้องขายจริงแค่มองตาแล้วกลืน มองตาแล้วกลืน มองตาแล้วกลืน ถ้าจะให้ดีต้องมองตาแล้วกลืน มองตาแล้วกลืน มองตาแล้วกลืน ไม่ต้องขายจริงแค่มองตาแล้วกลืน
Now I'm sipping on my shit คิดพูดอะไรให้คิดนิด เราห่างกันเกินไปไหมขยับเข้ามาให้ชิดนิด แต่งตัวไม่มิดชิดพี่เห็นและคิดคิด Can you be my slut so can you give me ten digit อ๋อระวังจะล้มทั้งยืน ถ้าให้พี่เล่นเดี๋ยวจะเล่นกับเธอทั้งคืน แค่ปล่อยมันลงคอเหมือนกับลีนที่คุณกลืนเช้ามาไม่ต้องแปลกใจถ้าไม่เห็นผมตอนคุณตื่น
Thug it up, thug, thug it up, thug, thug it up, thug, thug it up.